รีวิวครับ REALME ห้า เครื่อง เทพสเปคจัดเต็มครับ เกมนี้ Need for Speed No Limit ไม่เทพเล่นไม่ได้นะครับ เรามาลองดูกันเลย ดูจากกาลาดก่อนนะครับ เอา นี่เลยกัน ปรับกราฟิกเต็มนะครับ สุดยอดมากครับ ภาพสวยมากจริงๆผมเคยเล่นใน iPhone แต่ต้องมีการปรับกราฟิกโดยใช้ โปรแกรม JSON Editor นะครับ REALME ห้านะ ไม่มี i นะครับ ห้าเฉยๆ อ้าว มาลองเล่นกันดูเลย เอาแคมเปญแล้วกันง่ายๆที่ผมไม่ต้องบังคับเอง ระบบใหม่งงครับ เอา Time Trial นะ อ่า โอเค Easy Race ดีผมเล่นมาหลายปีแล้ว เลือกรถก่อน อ่า คันนี้แล้วกัน เลือกเลย จริงๆอยากให้เห็นเต็มๆนะ เดี๋ยวจะอัดคลิปจาก คือผมใช้ เอ เจ็ดสิบ อยู่แล้วซื้อตัวนี้ให้ลูก อยากเปลี่ยนเครื่องกับมันเลย อืม โอเค กด Easy Race สุดยอดครับ ลื่นไหลมาก ที่ปรับไฮนะฮะ อาจจะไม่ค่อยชัดหน่อย เอ เจ็ดสิบ ไฮ เอ เจ็ดสิบ กะซื้อมาเล่นรุ่นนี้นะ ผลปรากฏว่า ไม่เป็นผลตามปรารถนานะครับ ทำไงมันเห็นกราฟิกสวยๆเลย แนะนำครับ อยากได้สเปคแรงรุ่นนี้นะครับ พอที่ก็สวย เอาใหม่ เอาใหม่ เราเล่นเป็นแบบ นี่กัน เบาเสียงนะครับ คนเขาว่าข้าง เสียงก็ดังดีนะดีดังดังมาก นะครับ ต่อไปเป็นอันนี้ ภาพสวยจริงครับจะบอกว่าภาพสวยมาก แต่ต้องปรับด้วย JSON Editor นะครับ วิธีปรับมีในเว็บในใน YouTube เนี่ยมี อ่าครับลองดู อ่ะโอเค มีรถเทพอยู่ เอาคันไหนที่น้อง นี่แหละ Ford Focus แต่อันนี้ต้องขับเองเลย ไม่ไก่กานะครับเครื่องนี้ นะครับเอฟเฟกต์คนมีและมี อยากให้ดูตอนฝนตกนะครับฝนตกสวยมาก เนียน โอเคนะครับ เดี๋ยวครับมันกราฟิกสวยมาก ทำทำไมนะ อย่างอื่นไม่รู้นะแต่เครื่องนี้เล่นเกมดีจริงๆสวัสดีครับ